สวัสดีครับ วันนี้ นะจะพูดถึงเหรียญ 25 สตางค์ แบบปกตินะครับนะ เราจะเห็นว่า ตรง หางตรงนี้นะครับอยู่ตรงข้างหลังพอพานไม่ได้อยู่ตรงกลางนะครับ นะหางที่เป็นขีดนะครับเพราะนี้ก็จะเป็นแบบเหรียญปกตินะ มันจะเป็นขีดลงมานะตรงนี้ตรง พอพานข้างท้ายอันนี้เป็นเหรียญปกติ นะครับทั้งสองเหรียญเลยนะครับที่เรามีอยู่ก็คือเหรียญปกติ แต่เราก็เก็บสะสมไว้นะครับ ถึงจะไม่ใช่ราคา 80,000 บาท ขอให้ราคาสัก 300-400-500 บาทก็โอเคนะครับ ถ้าสมมุติเรามีเก็บเอาไว้ นะ ก็เป็นสิริมงคลอยู่แล้วนะ ค่อยๆเก็บแบบพอเพียงนะจริงๆแล้วมันก็มีราคาหลายร้อยนะ ผมว่า นะหรือ50 บาท100 บาท200 บาทก็ยังดี นะครับเหรียญแบบปกติ นะครับ25 สตางค์ปีพ.ศ. 2500 นะครับสวยงามมากนะครับ นะข้างหน้าเป็นรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ข้างหลังเป็นตาลัญจกร นะ ของ ประจำรัชกาลนะครับ นะ เพราะฉะนั้นนะครับ นะสวยงามมากเพราะฉะนั้น นะให้เราเก็บสะสมนะถ้ามีนะครับ นะ อาจจะหายากนิดนึงแต่ถ้าราคาไม่แพงแบบปกติก็น่าสนใจ นะครับเก็บสะสมไว้นะครับ นะสวยงามมีคุณค่านะครับเป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะครับ ยิ่งปกติราคาน้อยๆเราก็สามารถหาซื้อได้ แต่อนาคตราคามันจะวิ่งขึ้นไปได้นะครับเป็นการลงทุนนะครับ ขอบคุณมากครับ